ในอุเทศว่า สติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้น คำว่าสติได้แก่ ความระลึก ความตามระลึก ความระลึกเฉพาะ สติ ความระลึก ความทรง ความไม่เลื่อนลอย ความไม่หลงลืม สติ สตินทรีย์ สติสัมโพชฌงค์ เอกายนมรรค คือมรรคที่เป็นไปแห่งบุคคลผู้เดียว อันใด นี้เรียกว่าสติ คำว่าเป็นเครื่องกั้น ความว่า เป็นเครื่องกั้นคือ เป็นเครื่องห้าม เป็นเครื่องป้องกัน เป็นเครื่องรักษา เป็นเครื่องคุ้มครอง เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า สติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้น ข้อว่า เรากล่าวสติว่าเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย ความว่า เราย่อมบอก เล่า แสดง บัญญัติ แต่งตั้ง เปิดเผย จำแนก ทำให้ตื้น ประกาศซึ่งธรรมเป็นเครื่องกั้นคือ ซึ่งธรรมเป็นเครื่องห้าม เป็นเครื่องป้องกัน เป็นเครื่องรักษา เป็นเครื่องคุ้มครอง กระแสทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า เรากล่าวสติว่าเป็นเครื่องกั้นกระแสทั้งหลาย